เรียบร้อยแล้วครับ ยางสองเส้น <laughs> แตกแล้วครับ แตก แตก ตอนนี้อยู่ใกล้จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วครับ ยางแตกก่อน ไปเปลี่ยนยางเลยบัดนี้ แต่ว่ายางปีสูงอยู่ครับ ยางแตก ยางแตก แตกเรียบร้อย <coughs> ทั้งสองเส้นเลย เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ทั้งสองเส้น บ่ใหม่ดอก แต่ว่ายางเป็นยางเปอร์เซ็นต์แหละครับ แต่ว่ามันก็สภาพดีอยู่ <coughs> พอได้แล่นก่อน นี่ครับ ยางเส้นนี้บ่ไหวแล้ว มันบวมแฮงนะครับ บวมแฮง แล่นทางไกลหลาย เลยสิเปลี่ยนออกเลยครับ บ่ได้ ลงเขามาบ่หันครับ ลูกชายก็นอนในหั้น บ่ยังฮู้จักหยัง บ่ฮู้จักเลยว่าพ่อเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ นอนหลับครับ หลังจากกินข้าวแยกทางกันกับพ่อการแล้ว กับเบนแล้ว นอนหลับอยู่ในรถนี่ <laughs> สองเส้นเลยครับ ยาง เปลี่ยนไว้ดีกว่า เกิดว่ามันเป็นหยังมากลางทางมันก็สิยากครับ ขนของเต็มอยู่ท้ายมัน <coughs> เดี๋ยวยางอะไรไว้ ครับ ไปสั่งใส่ให้ ก็มีความปลอดภัยขึ้นมาจักหน่อยครับ นี่ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนทั้งสองเส้นเลย <coughs> แล่นทางไกลหลายแล้ว ฮะ แม่น สี่เส้นอันเดียวกันเลยครับ เออ เดี๋ยวนะ ช่างเฮ็ดให้อยู่ครับ ใจบ่ดีมันลงเขา ใจบ่ดีก็เลย เปลี่ยนเลยดีกว่า มันเป็นสแลบสแลบ ยางลงเขาแล้วโดดดึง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 อยู่เว้ย เลยยอมเปลี่ยนดีกว่าครับ <coughs> ขนของ เดี๋ยวเก็บใส่ใหม่ครับ ยางอะไหล่มันก็โอเคอยู่ <coughs> โอ้ย รถเปลี่ยนครับ เนี่ย นี่ยางโล้นหมด โอ้ นี่ใกล้ฮอดแล้วครับ ค่อยๆ ไปก็ได้ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อพักค้างแรม มื้อพักแรม พากันมาล่วงหน้าซื่อ มันไกลครับ ผ่านป่าบักขามหวานมาบักคักเลย นี่ครับ วิวทิวทัศน์ <coughs> ลูกสาวก็นอนบ่ทันตื่น กินข้าวแล้วหลับมาอย่างเดียวเลย โอ้ ฮ้อนคักมื้อนี้แหม <coughs> ครับ เปลี่ยนยางแล้วกันเดินทางต่อครับ สามลูกคนตื่น ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ